NK นครฟาร์มสองตัวไปแล้วนะครับ ที่สาม หัวต่อเขาครับ
หัวต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณีครับหัวต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณี
เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ
เอามามือดำนะครับมามือดำนะครับ
เหมือนเงินนะเหมือนเงิน แดงเดินหน้าไป
ราคาเบียดเบียดนะราคาเบียดเบียดนะสมาชิกนะเฮ้ย
สับแล้ว แดงเดินหน้า หมูแดงนะหมูแดงนะหมูแดงนะ เหมือนเงินอีกแล้วเหมือนเงินอีกแล้วเบียดไปเบียด
ดำต่อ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  ดำต่อนะดำต่อนะ
แดงเดินหน้าไปครับดำดูเงินดับ
ดำนี่เขาดีกว่านะครับดูแล้วทรงเขาดีกว่า
ยังเหมือนเงินอยู่ยังเหมือนเงินอยู่
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ เบียดเบียดครับคู่นี้ราคาเบียด
เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะแดงเดินไป แดงเดินไป เหมือนเงินเหมือนเงินเหมือนเงิน แดงเดินไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เงินหลังครับ
ไอ้ดำมาได้ไอ้ดำมียุดยุดถอยถอยนะครับ ดำมียุดยุดถอยถอยนะครับ
เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ เหมือนเงินงอไปเหมือนเงินงอไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อบ้าน
ไอ้ดำลักคอมาลักพี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงตกใจได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนเงินนะเหมือนเงินนะ เหมือนเงินนะ
3-2ต่อครับดำต่อ3-2
ยังต่อ5-4ครับยังต่อ5-4แรกไปแล้ว
ไอ้
ไปหน้าครับแดงก็ใส่ขวาไป NK ส่งเข้าประกวด3ครับแพ้ไปแล้ว2ตัวนี้ตัวที่3แดงเดินไปเดินไปเดินไป
แดงถือเขาเข็นไป แดงถือเขาเข็นไป
แดงเดินไปเหมือนน้ำเงิน3-2รอง
มือดำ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 
เหมือนน้ำเงิน3-2รอง5-4ต่อ5-4ต่อ5-4 ต่อเงินคล้องเขาไง
เฮ้ย แดงกดไว้
คล้องจุกไป ตัวไหนร้องตัวไหนร้อง2-2ต่อนะ2-2ต่อ
ทรง เฮ้ย
คล้องไป
ดำกอดไว้ ดำกอดไว้ครับดำกอดไว้
คล้องไว้ครับเงินคล้องไป คล้องไป คล้องไปมา
แดงจะเวียงเอาได้ก่อนแดงจะเวียงเอาได้ก่อนฝ่ายเขามันเกี่ยวกันอยู่นะครับ เวียงบอกโอ้ขอบคุณครับ ฝ่ายเขามันเกี่ยวกันอยู่นะครับเวียงมาออกครับตัวแดง
คล้องไว้ครับ
ดำจุกไป
คล้องแล้วก็เดินไป3-2ต่อนะ3-2ต่อ
ดำจุกไป
2 ต่อ เดินไป
เฮ้ยเวียงออกมาเฮ้ย
มาหลัง
ไอ้ดำมาเปลือไอ้ดำมาเปลือ
หรือเปล่าเข้าหยอกหรือเปล่า
มาหน้ามาหลังนะครับมาหน้ามาหลัง
บาดแผลที่ ข้างขวามีแล้วนะครับของแดงนะ ตาแดงนะ2-1ต่อเลย
ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำ
2-1ต่อเลย เงินต่อ2-1เลยนะ ต่อ2-1ครับ แดงเดินหน้ามาแดงเบี่ยงมา
หยอกเอ๊ะมันหยอกหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยดำจุกไว้
ฟ้องแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาอะไร 7-4ต่อนะ7-4ต่อ7-4ต่อ2-1รอง
โอ้โหหยอกกันตาแตกเลยวะ
แดงตาแตกแล้วนะ
2 ต่อ 2 ต่อ 2 ต่อ
แดงกอดไว้แดงกอดไว้
ต่อนะ
แดงกอดไว้
จุกมามั่งครับแดงจุกมามั่ง
แดงจุกไว้
แดงจุกไปแดงจุกไปเดินไป ตัวไหนตัวไหนดัง
ตัวในห้องตัวในห้อง
ตัวไหนจ๊ะ
อะไรเทพตะโกนถามมันไม่มีตัวไหนตอบมาครับ
นิสัยไม่ดี
มีไหนเป็นใคร 2-1ต่อ
2-1ต่อครับราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ เฮ้ย
เอียงไป
แดงนี่ก็เวียงออกดีนะครับ
แตกแล้วนะ ข้างขวาแดงนะ
ฝ่ายเขาเนี่ย มัน
ส่วนเซียนมันเขียวแดงครับ
เกี่ยวตาดีนะครับ ตัวแดงตาขวาแตกนะครับ
แม่
โอ้โห
2-1ต่อ2-1ต่อ
ฝ่ายเนาะ
อุ้ย
แดง แดงเดินไปเดินอัดไป แดงเดินอัดไปเดินไป
แดงจะคมนะครับ
แดงเดินไป
แดงคือเขาพาไป
เดินอย่างเดียวไอ้เขียวลูกพ่อ
เฮ้ย เสียนเจือนะครับเสียนเจือตัวดำนะครับ
แดงยังไม่ออกอาวุธรอสักครู่
2 ต่อ 3 ลง
2-1ต่อ3-1รอง แดงถือเสาแล้วห้อยไว้2-1ต่อ3-1รอง
เวียงเวียงกันครับเวียงเวียนเวียนกันไป
แดงเดินไป แดงเดินไปครับเดิน แม่ข้างเขาต่อไปดีกว่า เดินไปครับ
แดงนี่ขยันเดินนะครับแดงขยันเดิน โอ้ย
โอ้โห
ปลายเขานี่เข้าตาพอดีนะครับ
เดินดูเขาแล้วก็ไปครับเดินไปครับ
เดินอย่างน้อย
เดินถือเขาไป
แฟนๆไม่หนีไปไหนนะครับ
แดงนี่เป็นตัวทำนะครับตัวพา
ได้ตังค์กลับบ้านหมดแล้ว
กูเอกพี่ครับ
3-1 รอนะ3-1 รอ
แดงคือเขาเข็นไป
ไปเข้า
ไอ้เฮียดูมันชนเป็นไหมเดี๋ยวจะได้
นำชนเป็นนะ ให้ปะทะเรื่อยๆถอยหลังเรื่อยๆไปหลังไปแล้วไปเลยหรือเปล่าแดงมาแดงเดินไปแดงที่มันเดิน
โอ้จับบิดจับบิดโอ้ยแอวลั่นแอวลั่น
เจ็บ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 
ไป ใช้ไปเขาได้ดี
แอวลั่นปัดลั่นปัด
เขาเป็น
เฮ้ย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 
แดงว่า
ไอ้แดงว่าได เฮ้ยไอ้ดำทิ่มไปเฮ้ยเฮ้ย
ละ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 
ไอ้แดงว่าได แดงมียุดยุดนะครับแดงมียุดยุด
7 นาที
แดงมียุดยุดนะครับเอ้ยแดงว่าจะไดแดงว่าจะได
คนหลอกไม่ไหว
แดงว่าเปลือแดงว่าเปลือเจ็บนะครับเจ็บตาแตกเอ้ยดำอัดไป
แดงได้ไปนะครับ แทงครับดำแทงครับดำต่อ
ดำแพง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  ไอ้ดำ อัดไปไอ้ดำอัดไป
ตัวนี้หยอกหยอกหยอก
เอ้ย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 
หยอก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 
ไอ้แดงมาจะได้เอ้าไปแล้ว
แดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่ง
โอ้ยดำได้ไม่เดียวครับดำได้ไม่เดียว งัวยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับ8 นาที
กรรมการโอน
ตัวดำ ชนะ8 นาทีนะครับ คู่สุดท้ายครับรอคู่สุดท้าย